สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเก๋อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะทุกคนค่ะ เก๋จะพาทุกคนนะคะมาพบกับรถหรู ต้องบอกว่าพักหลังเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้แบบรีวิวรถหรูจากแบรนด์ยุโรปกันเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ Mercedes-Benz ค่ะ โอ้โห รถหรูแบรนด์ดังนะคะสำหรับ Mercedes-Benz เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เรามาพร้อมกับกลุ่ม E-Class ค่ะ เขาได้มีการผลิตครั้งแรกนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า แต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขายังไม่ใช้ชื่อว่า E-Class ค่ะ จนได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบเครื่องยนต์เป็นหัวฉีดนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาจึงใช้ชื่อว่า E-Class ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ และรถที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของ Gen ที่ สิบ ค่ะ กับ Mercedes-Benz นะคะ อี สามห้าศูนย์ อี สอง สองจุดศูนย์ นะคะ Hybrid Exclusive ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาป้ายแดง สามล้านแปดแสนสองหมื่น บาทค่ะ โอ้โห แค่ราคาป้ายแดงก็รู้สึก ว้าว รู้สึกเบาเลยนะคะ กระเป๋าเบาเลยทีเดียว มาพร้อมกับสีขาวสียอดนิยมด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นรูปแบบโครเมียม ดูสวยมากนะคะ และตัวไฟหน้าของเขาค่ะ จะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์นะคะ และมาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี อีกด้วยนะคะ ดูสวยมาก แอบเห็นแอดที่ฉันขอเล็งตรงนี้นิดนึง มีกล้องหน้าด้วยค่ะคุณคะ นี่นะคะที่เป็นตุ่มๆตรงนี้เรียกซะที่เห็นหน้าตรงนี้ คือกล้องหน้าของเขาเรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะทำงานควบคู่กับระบบไฟฟ้า สองจุดศูนย์ หรือว่า สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าด้วยกันค่ะ ดูกับด้านหน้ากันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของตัวล้อค่ะ ตัวนี้เป็นล้อจากทาง Mercedes-Benz เลย ตัวนี้ขนาด สิบเก้า นิ้วค่ะ และอย่างที่บอกตัวนี้จะเป็น Plug-in Hybrid นั่นเอง กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แอล อี ดี แล้วก็กล้องที่เรียกได้ว่าถือว่าเป็นรอบคันเลยเพราะว่ามีกล้องตรงด้านข้างกระจกมองข้างแบบนี้ด้วย ที่จับประตูค่ะก็จะเป็นตัว keyless ค่ะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราแอบให้คุณนะคะดูกับสภาพขอบประตูกันสักนิดนึงว่าสภาพเดิมๆขอบยางต่างๆ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆหมดเลยนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่คือรถหรูจากแบรนด์ยุโรปนะคะจาก Mercedes-Benz นั่นเอง เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่า เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะคะของแทบทุกคนเลยทีเดียวค่ะบางคนบอกว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วฉันอยากซื้อเป็นรางวัลให้กับตัวเองหรือว่าซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรักคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุณพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะมาต่อกันกับด้านหลังบ้างนะคะในส่วนของด้านท้ายรถกระจกด้านท้ายค่ะก็จะเป็นระบบไล่ฝ้า ตรงนี้กำลังมองดูอยู่ว่าใช้ไฟเบรกดวงที่สามไหมนะคะไฟเบรกดวงที่สามค่ะไฟท้ายโอ้โหดูระยิบระยับมากไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ค่ะและมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังหกจุดจริงเซ็นเซอร์หน้าก็หกจุดด้วยกันเพราะว่าเขาจะมีมุมด้านข้างเท่ากับว่าเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังหกจุดเหมือนกันนะคะตัวนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สำหรับด้านท้ายรถเนี่ยคุณสามารถเปิดสั่งงานผ่านตัวกุญแจแบบนี้ก็ได้ เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะให้ดูกับพื้นที่ด้านใน สวยอะเป็นอะไรที่แบบน่าเข้าไปนอนมากอุ๊ยนี่รถนะคะน่าเข้าไปนอนมากคือแบบว่าขนาดข้างหลังอะเขายังปูพรมอะไรมาแบบอย่างดีนะคะแล้วก็แบบวางคงวางของอะไรต่างๆได้เลยแล้วพื้นที่ข้างในคือลึกมากนะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆได้นะคะตรงนี้ก็เหมือนเป็นไว้แบบเป็นเกี่ยวได้นะคะต่างๆแบบนี้เลยค่ะนี่คือรอบๆตัวรถกับ Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี เป็นระบบไฟฟ้าเท่านั้นนั้นก็กดปิดปิ้ง เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนไปชมกับความรู้นะคะด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตกใจร้องทำไมคะลูก เข้ามานั่งในรถนะคะตอนแรกคิดว่าอ๋อตัวเองเป็นแบบว่าคนรีวิวรถที่ไหนได้เราคือประธานบริษัทนั่นเอง แค่เฉพาะตอนนั่งบนรถนะพอลงจากรถไปก็อ๋อเป็นคนรีวิวรถเหมือนเดิมแล้วค่ะ เข้ามานั่งในรถรู้สึกว่าตัวเองดูแบบดูแพงขึ้นเยอะเลยนะคะด้านในคือแบบการตกแต่งคือหรูหรามากนะคะเขาก็จะเป็นแบบออกโทนสีน้ำตาลเนาะแล้วก็มีการตัดลายไม้แบบน้ำตาลแบบนี้นะคะตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างค่ะแล้วก็ตรงกลางแบบนี้เลยดูสวยแล้วก็ดูมีความคลาสสิกดูหรูหรามากๆเบาะที่ได้เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะสีน้ำตาลแบบนี้แล้วเป็นเบาะทรงแบบรับกับสรีระค่ะเวลาที่คุณนั่งไปอย่างเงี้ยมันก็จะโค้งรับกับสรีระของคุณล็อกล็อกคนนั่งผู้โดยสารได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ทางด้านฝั่งคนขับเนี่ยมันจะมีเป็นตัวดันหลังด้วยลดอาการปวดเมื่อยเวลาที่คุณนั่งขับรถนานๆนะคะแบบนี้และยังสามารถที่จะเมมนะคะฝั่งนู้นก็สามารถสามารถเมมได้เหมือนกันนะคะเมมจดจำตำแหน่งผู้นั่งได้ถึงสามตำแหน่งด้วยกันค่ะสามารถเมมได้เลยนี่อันนี้เขาก็จะตั้งค่าไว้อ่ะเห็นปะ การตั้งค่าของแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันอ่ะเขาก็จะมีการปรับต่างๆแบบนี้ค่ะ มาดูกับตัวพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นตัว multifunction ค่ะเริ่มกันเริ่มกันกับข้างบนก่อนตัวข้างบนนี้ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนต่างๆได้นะคะแบบนี้ เนี่ยสั่งงานกับตัวหน้าจอแบบนี้ได้ด้วย นี่นะคะ ขวามือปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ แบบนี้ค่ะ สามารถเลื่อนปรับโหมดได้ ด้านล่างก็จะมีเป็นตัว Paddle Shift นะคะ และตัวเกียร์ของเขาบางคนมองเอ้าตรงนี้เกียร์หายไปไหน ไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าเกียร์เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยค่ะ อ่ะ เราลองเปลี่ยนให้ดู สมมุติว่าเราไปเกียร์ถอยหลัง นี่ แบบนี้นะคะ กับธรรมดาฟึบด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอะไรทั่วไป ด้านล่างตรงนี้ก็คือตัว Cruise Control ค่ะ เป็นตัวในเรื่องของระยะการชนต่างๆนะคะ นี่ตรงนี้นะ ถือได้ว่าจัดเต็มมากออปชันของเขาแบบนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะ ตัวหน้าจอ โอ้โห หน้าจอใหญ่มาก ทำงานควบคู่กับปุ่ม controller ตรงนี้ โดยที่คุณสามารถที่จะแบบว่าเข้าเมนูรายการโปรดต่างๆ ได้ อาจจะมี Radio นะคะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ Connect Telephone Media Radio Navigator ระบบนำทางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มทางลัดค่ะ ก็จะเป็นการปรับโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sport Eco นะคะ Comfort Sport Sport Plus คุณเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ต่างๆ ภายในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็น dynamic ไฟ ระบบควบคุมไฟ ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ ระบบไฮบริด คุณก็สามารถเข้าปุ่มนี้ได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคัน คุณสามารถเลือกได้เลย คุณจะดูมุมมองแบบไหนอะมุมหน้านะคะ มุมแคบเข้ามาหน่อย ด้านข้างรอบคัน ด้านหลัง ด้านหลังแบบมุมแคบเข้ามาหน่อย คุณสามารถเลือกปรับมุมมองแบบนี้ได้เลยนะคะ ขยับมาดูนะคะกับในส่วนของเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศก็จะเป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบอุณหภูมิเห็นไหม แสดงจอนะคะ คือต้องบอกว่าแค่ด้านหน้านี่ก็น่าจะปาไป สิบ นาทีได้แล้วป่ะ คือบอกว่าออปชั่นจัดเต็มมากค่ะทุกคนค่ะ แล้วเป็นอะไรที่แบบว่าดูตื่นตาตื่นใจจริงๆนะคะ นี่คือโซนด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปดูโซนด้านหลังกันต่อเลยว่าจะมีความพิเศษ หรือว่าจะนั่งสะดวกสบายขนาดไหน เราไปดูโซนห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะคะ มาดูกับตัวเบาะ โอ้โห เบาะสวยมาก ไม่อยากจะพูดหรอกว่าแบบสภาพเบาะดีค่ะ สภาพเบาะสมบูรณ์ สภาพแบบไม่มีรอยขาดอะไรอะไรอย่างงี้ คือมันจริงค่ะ มันมันยิ่งกว่าคำว่าสมบูรณ์ คือมันสวยมากค่ะคุณขา แล้วก็จะมีเป็นตัวล็อกเบาะเด็กได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย บ้านไหนมีเด็กเล็ก ๆนะคะ ตัวนี้มีตัวล็อกเบาะเด็กค่ะ ตรงกลางสามารถดึงออกมาค่ะ เป็นที่วางแขน แล้วก็กดออกมาปุ๊บ เป็นที่วางของได้นะคะ ปูด้วยแบบเหมือนเป็นผ้าปูนะคะ รอง แล้วก็เปิดออกมาเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีแอร์โซนด้านหลัง สามารถปรับระดับแบบความเย็นได้ ปรับอุณหภูมิได้ ปรับความแรงของลมได้นะคะ เลือกปิดเปิดอย่างนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เปิดออกมาเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ และไฟ สิบสอง โวลต์ได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีแอร์ลมเย็นด้านข้างด้วยนะ แบบนี้ค่ะ นอกจากจะมีม่านด้านหลังแล้วก็ยังมีม่านด้านข้างทั้งสองฝั่งบานประตูแบบนี้ สังเกตดูเห็นอะไรไหมคะ เขามีเป็นไฟแบบ dimmer นะคะ เนี่ยด้านล่าง ตามเส้นสายสีเงินรอบคันนะ สวยมากเห็นปะ จริงๆ สามารถปรับตั้งค่าได้ด้วยนะคะ จากฟังก์ชันด้านหน้าที่เก๋เปิดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องของการระบบควบคุมไฟต่างๆ จะสวยมากเนี่ยเปลี่ยนลูกเล่นเป็นสีเขียว นี่เป็นสีเขียวแล้วเมื่อกี้สีฟ้าสามารถเปลี่ยนได้ปรับโหมดได้นะคะ สวยมากคุณค่ะ และคันนี้ก็ได้ในเรื่องของ Airbag เนี่ยเจ็ดลูกด้วยกัน ใครสนใจกับรถหรูคันนี้ค่ะ เป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม คืออะไรเป็นราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าค่ะ คุณลูกคุณจะได้รถสวยคัดสภาพเกรด A ในราคาถูกค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะกับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี สองจุดศูนย์ นะคะ Hybrid Exclusive ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม รถปี สิบแปด ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็เป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีการลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่เดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เรามีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนค่ะฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ แล้วก็มีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจ inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราค่ะ หรือใครที่บอกว่าอยากดูรถหรูรุ่นอื่นๆ เรายังมีอีกหลายรุ่นให้คุณได้เลือกสรรนะคะ สามารถรับชมรีวิวเพิ่มเติมผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้เลยกับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ TikTok นะคะ เราก็จะมีคลิปรีวิวสั้นๆ มีทั้งสาระความรู้และความบันเทิง สามารถที่จะไปรับชมกันได้เลยกับโตออโต้คาร์ค่ะ และใครที่บอกว่ากำลังมองหากับรถหรูจากแบรนด์ยุโรปหรือว่าชื่นชอบกับ Mercedes-Benz อยู่แล้ว ซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง หรือซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรัก คันนี้ไม่อยากให้คุณมองข้ามกับนะคะ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี สองจุดศูนย์ Hybrid Exclusive ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม รถปี สิบแปด เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย